สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม
สวัสดีจ้า
Roblox จะมาเล่น map
ขโมยอาเบดรถค่ะ
เดินมาหาตรงนี้นะ
อ้าวแบทแมนมีคนเขายังไม่ออกไปเลย มาช่วยก่อนเลย แบทเขามาแกล้งมีเนี่ยคนเข้า
อ้าว
map เลย เอ้ยไม่ใช่ map คนเข้าฐานมามีเลย ฆ่าคนนี้ให้ตาย
หนูแข่งตัวเขาแต่ทำไมมันเป็นตัวมามีอะ
แบทแมนแบทแมนท่าน
เดินมามีเดินมาตรงนี้หน่อยเดินมาตรงนี้หน่อย
ฆ่าคนนี้ให้ตายก่อน
มามีเดินมาตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งเดินมาตรงนี้ก่อนนะมามีจะได้รับพลัง
ไหน
พลังนี่
นั่นแบทแมนอีกแล้วนะ
แล้วก็มีตัวกาแล็กซี่
เดี๋ยวถ้ามีโดนขโมยนะแบทแมนจะโดนด้วย ไปฆ่าคนนั้นให้ตาย
ฆ่าอยู่เนี่ยไม่เห็นไง แล้วมาตบมือทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ตบเขาแล้วมาขโมยเอา
แล้วหันหน้ามาหาหนูอีก
โดนพลังพึ่งแล้วเนี่ย
อ้าวหนูแข่งทำไมเขาทำไมต่อยเขาแล้วเขาไม่เป็นไรเลยอะ
แล้วทำไมเขาไม่ไป
ต่อยเขาแล้ว
เขาตัวปลอม
ไอ้มีฐานเปิดมีคนขโมยฐานมามี
เอาแน่แบท
หนูช่วยเขาอยู่
แล้วใครใส่พึ่งมีเล่า
ช่วย ไอ้หนูตบเขาแล้วล็อกขาเลยหนูต่อยเขาแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไอ้มีคนขโมยมาดีแล้วของดีแล้วมามี
โอ้โห กดออกได้ไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเป็นเจ้าอื่น
ล็อกฐานตัวเองก่อน
บอมบอมบีนี่กูซินี่ อุปกรณ์ป้องกันตัวกันดีกว่า
แล้วดูดิ เหลือแต่ตัวไม่ดี
โดนคนนั้นแกล้งไป โดนคนแกล้งไปเป็นไง มีตัวกาแล็กซี่ด้วย
แบทแมน แบทแมน มาเอา ตัวไปได้ปะมีอยาก
อะไร
rebirth แต่ตอนนี้มีต้องหาตัว
ได้กำลังไปหามามี
กล้วยกับตัวอะไรแบทดูให้หน่อย
กล้วยกับ
นี่ดูให้หน่อย
ที่ปิด คือตัว ตูลีแมรี่ตูลีชิน่า
อ่ะ ไปหามา มันมีไหมอ่ะ
มีแต่ว่าขายไปแล้ว หนูเก็บไปให้มามีแต่หนูกดขายเพราะว่ามีคนจะขโมย
ดูซิถ้ามันมีมาขายบอกด้วย
หาหนูเปิดลืมปิด
แต่แบทไม่มีตัวอะไรไม่ใช่เหรอคะ
มีตัวลิทิคอลตัว
อีก 1 นาทีครึ่งจะมีของดีมาขาย
สตรอเบอรี่ฟินินี่ อีกเท่าไหร่นะอีกกี่นาทีนะ
1 นาทีครึ่ง
ไม่มีตัวดีออกมาขายแล้วใครตีหนูเนี่ยหนูจะเอาตัวหนูไปใส่เครื่องมาชีแล้วก็มีคนมาตีหนูเนี่ย
ตอนนี้ยังมีตัวดีอีกตัวหนึ่งอยู่บนชั้น2ไม่รู้ยังอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ย ไปเช็คก่อนดีกว่า
ยังอยู่ดีหนูเห็นดูแล้วหนูเช็คแล้ว
เช็คแล้วใช่ไหม
ตัวกอริลลากูซินี่
ใช่
ปาตปาปิลีลาตุ้งตุ้งตุ้งลาอูตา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 ดิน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  มาดิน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 
เฮ้ยเขาเข้ามาได้ไงอะ
กาลีโอกาลาบาลินีกาบิชิดิลีลี
แบทแมนช่วยหน่อย
ทิงบุงตุ้ง
น้องแบทเข้ามาเร็ว เขาเข้ามาได้ไงอะมีล็อกฐาน
หนูโดนมามีขังอยู่ในบ้านชั้นสองเนี่ย
ทำไมตัวนี้เป็นอย่างนี้
หนูโดนขังอยู่ชั้นสองเนี่ย
มีล็อกบ้านแล้วเขาเข้ามาได้ยังไงอะ
หนูอยู่ชั้นสอง หนูขโมยตัวมามีไป
พี่13เดียเขาเป็น FC เราไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันนี้เซิร์ฟปกติจ้ะเขาไม่ใช่ FC เรา
ไม่เขาเข้ามา
จำชื่อ
เขาไม่หลับไม่นอนเลยนะ ตัวปลอมมั้งเนี่ยคนเนี้ย เขาเข้ามาอีกแล้ว
พยายามทำเขาอยู่เนี่ย เอาโต๊ะเคลี้ยงเขาแล้วเนี่ย แล้วมันไปโดนมันเอาเพิ่งไปโดนทำเขาแล้วมันไปโดนหมดนี้
ตูมา ทำคนอื่นนะโดนหมีแบท
หนูทำคนอื่นโดนจริงๆแล้วมันโดนแบบนี้จริงๆนะเรื่องจริง
นั่นติดอยู่ตรงหน้าต่างชักแงกแงก
สุดคูณชัดสะดุด2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4เป็น2 5 10 2
แบทไปขโมยกัน เดี๋ยวขอ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
รอล็อกบ้านก่อน
เราล็อกบ้านเหรอ
เอาเมื่อกี้บอกว่าอีก1 นาทีครึ่ง แล้วก็ลืมไปดู ว่ามีอะไรนี่ไงตัวกุ้งอ๋อ มีต้องมีเปล่า
ชักสะดุด2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 ระวังมีหัวขโมยนะจ๊ะ
โอ้ยต้อง 4 นาที หัวขโมยก็คือน้องแบท
ดูสิว่าหนูขโมยตัวที่อยู่ชั้นสองของมีอยู่นะ
ไหนดูดิ แบท ไป
ก็หนูโดนขัง reset ก็ได้ reset แล้วเนี่ยอยู่ปกติ สอนมาหามามีดีกว่า อยู่นี่
แบทแมนไปขโมยกัน
ขโมยใครตามหนูมา
แบท ไปเลงก่อนอ้าว ลากไปเลย
บ้านหนูนี้
เอ้ยแบทแมนมามีว่าอันนี้บ้านพี่ทู
จ้างเถอะขโมยไปเถอะ
เหลือกี่วิ
เฮ้ยเยอะอันบ้านนะ เราขโมยเยอะเล่น
แบทอย่า
เฮ้ยเนี่ยตัวที่มันมีจะ rebirth มาขายรีบเอามาซื้อก่อน
เดี๋ยวเขาล็อกทางนั่นไหน
เดี๋ยวหนูซื้อรอให้หนูซื้อรอให้
ดูไหนล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยเหรอ
หนูซื้อข้าวฐานหนูแล้วไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้อยู่ตรงนี้มันดักอยู่ฐานหนูหนูต้องรีบ
ตัวไหน อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่
ให้มีไปที่ไหน
ข้างหลัง
ข้างหลังไหน
เข้าฐานหนู
ไหน จ้า
พูดจนหนูคอแหบเลยเนี่ยตัวนี้
ไหนนะ ตัวนี้เหรอ
ที่มันเป็นตัวแมวกุ้งอะ
ใช่เหรอแบท
แมวกุ้งใช่
ขโมยก่อน
แมวปลาแมวปลาไม่ใช่แมวกุ้ง
ไปละ
แล้วมันก็ต้องเลือกมันมีตัวต่อไปที่มันมีต้องหาคือชิมแปนซินี่บานานีนี่ว้าวว้าวว้าว
ชิมเปซินี่มีแล้วนี่ไง
อันนั้นมันไม่ใช่ชิมแปน
อ้าวเหรอ
แต่หนูรักมันมีไม่ได้เพราะว่ามันมีหลักฐานอยู่หรอ
อย่าเพิ่งลากไปดิขอล็อกฐานก่อนมันจะเปิดอีกแล้ว
ชักสะดุด2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10
หาอีกตัวหนึ่งให้หน่อยนะ ไอ้กล้วยอ่ะกล้วย
ได้
ลิงกล้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้หนูยืนอยู่
อย่าเพิ่งขอล็อกฐานก่อน10 9 8แล้ว
เดินมาตรงนี้ก็ใจไหมนะ
แป๊บนึงล็อกฐานก่อน
เฮ้ยครับ ตรงมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
มาตรงนี้มาตรงนี้
เอาไปละ
ชักสะดุด
ทำอะไรอีกเนี่ย
เอาไว้ตบชิง
อย่าแกล้งดิแบทไปแกล้งคนอื่นไป
ไปตามมา
ไปหาขโมยต่อเร็ว
บ้านหลังนี้แหละ
มา
ยี่อันนี้มันเยอะไปไปบ้านหลังอื่น
อะไรเยอะไป
เฮ้ยนี่ชิปไปมาแล้วมาแล้วตัวนี้
ไหน ก็ดูแบททำนี้
ลิงกล้วยเนี่ยลิงกล้วยมาเนี่ย
ไหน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  แบทแล้วแบทไปเอาของมีให้หมดเลย
แล้วห
มีจะไป rebirth
นูจะเอาของหนูของมามีไปเป็นตัวบนชั้นบนนะไอ้หนูขอเป็นตัวบอมบอมบีนี่กูซีนี่
เออ ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
หนูขอตัว ใครมันมาล็อกอะไรของหนูตรงนี้เนี่ย
มาแบทมาขโมยตัวมีเดี๋ยวมีจะอารักขาให้ไปขโมยชั้นสอง
มาชั้นหนึ่งได้ไหมหนูจะเอาตัวไป
เดี๋ยวมีสลับให้เพื่อนเข้า
rebirth แล้วตัวที่มันมีมีมหนูจะเอาไป rebirth หนูจะ rebirth ด้วย
ให้มี rebirth ก่อนแบทมาเอาตัวมีก่อน
หนูขอตัวชั้นล่าง มีคนมาตีหนูเนี่ยมีคนมาต่อยหนูเนี่ย
เอามาช่วย
เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ
นี่ไงช่วยอยู่อ๋อแล้วเขาเข้าบ้านแบทได้ไงอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่บ้านแบท
นี่บ้าน
นี่บ้านเขา
มามี เขาเข้าบ้านมามีไปได้ไงอันนี้บ้านเขา
นั่นบ้านเขา
อ๋อ
บ้านมีอยู่นี่
ถึงว่าทำไมมันขอตัวนี้
เอาแบทขึ้นไปเอา
จะเอาตัวนี้
เออเอาไปให้หมดเลยมันมีจะ rebirth
จะเอาตัวนี้มา rebirth ของหนู rebirth ตัวนี้เรียบร้อยเอาขาดตังค์อีก1
อ้าว
B
ให้มี rebirth ก่อน
ขอตัวชั้นบนชั้นบนด้วยชั้นบนก็ได้
ขึ้นไปเอาไปก่อนเลยแล้วล็อกบ้านดีๆนะอย่าให้โดนขโมยนะ มาเอาทุกตัว
เอาตัวนี้ไปซื้อคือมาชีนดีกว่า
อย่าเข้ามาจีนทีไรไม่เคยคุ้ม มาเดี๋ยว
คุ้มแน่นอนอาจจะได้ secret
ไปเอามาอีกไปเอามาให้หมดเลยเร็วๆจะ rebirth แล้ว นี่มาตัวนี้เครื่องบินเนี่ย
ขายตัว 3M ดีกว่า มันขายเรียบร้อยแล้ว
แบทมาเอาเครื่องบินไป
เครื่องบินอะไรเนี่ย
นอกนั้นมีจะขาย
นั่น
แบทอย่าทำดิมีจะ rebirth เอาเครื่องบินไปเก็บให้ก่อน น้องแบท เริ่มโกรธแล้วนะ
อะไร
เนี่ยเอาสองตัวนี้ไปเก็บ
ไหน
เนี่ยสองตัวเนี้ย เอาไปสิ
ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
นี่ไงตัวแรดกับตัวเครื่องบินเนี่ย
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นอย่าเอาไปจะ rebirth
ก็ตีดิ
โอ้ย
สักสตุ2 1 2 2 2 4
เอาเครื่องบินไปสักทีดิมิจะ rebirth เข้าใจไหมเนี่ย
ก็กำลัง เอาไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ซีเดซีโต
เอา mythic ไปด้วย เฮ้ยแบทมีคนใจนี่เดี๋ยวมีไป อาราคา
ราคาเลย
แบท
อะไร
ไปเอา mythic มาอีกตัวหนึ่งเร็ว มีจะได้ rebirth ไปเร็วๆแล้วรีบไปล็อกบ้าน อารักขาให้
เอากลับบ้านแล้วทำไมเครื่องบินหายอะ
ไหน
เครื่องบินจระเข้หาย
เอา ไอ้นี่หายไปไหน
ขาย
แบทขายทำไม อุ้ยนิสัยอ่ะ
มัน 500K เองมันมีเป็นตัวที่แพงกว่านั้นอีกเยอะเลย
มี rebirth ละ
rebirth ไปเลย
รีแล้วอ่ะ ยา
จะดึงหมามีออกจากบ้านเนี่ย
รีแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย
ไปร้านค้าดิ
ไปร้านค้า
ไม่ใช่ร้านค้า
ที่ไหน
Robux นะที่มันเขียนว่าร้านค้าอย่างเดียว
ร้านค้า
เฮ้ยมีตัวของดีมาขาย
ไหน
มีฐานคนเปิดหนูขโมยเขาอยู่
เฮ้ยขอซื้อขอซื้อ
มีฐานคนเปิดหนูขโมยเขาแล้ว
PRTX อ้าวไม่ทัน
โดนตก ไม่ทันอะไร
ซื้อไม่ทัน
ใครได้สรุป
ร้านค้าแล้วไงต่อแบทแมน ไม่ใช่ร้านค้าโรบ
ไม่ใช่ร้านค้า Robux ร้านค้าปกติ
ร้านเหรียญแล้วไงซื้ออะไร
ลึก มันจะมีของมาขายเยอะกว่าเดิม
อ๋อแค่นี้
ของขายเยอะขึ้นเฉยๆ เฮ้ยหนูเจอบ้านคนหนึ่งเขามี secret ล้วนทั้งบ้านเลย
ทำไมกดซื้อไม่ได้อะ
เฮ้ยบ้านคนนี้เขามี secret เยอะมากอะ
หรอไปขโมยกัน
อ้าวพี่ทู
บ้านใคร
พี่ทู พี่ทูครับขอของหน่อยครับ พี่ทูครับผมขอของ
มีซื้ออะไรมาเนี่ย
พี่ทูครับขอของ
โห
โอ้มีคนเอาตัวที่หนูเล็งไว้ตอนแรกอะ
ดูสิแต่ rebirth อีกต้องมีตัวอะไรบ้าง
โอ๊ยโอ๊ยมามีจะเอามาให้ใกล้ๆทำไมเนี่ย
เอ้ย ขอโทษ ไม่ มีจับแล้วแบทก็จับไปมือก็หลุดขอโทษขอโทษ
ก็มามีให้มัน
อ่ะดูให้หน่อยดูให้หน่อย
สูงเนี่ยมัน โอ๊ย
เร็วๆดูให้หน่อย
ดูเอาเองนี่มันเจ็บจมูก
เอามีไม่รู้ดูไม่เป็นน่ะ
มันเปิดตาไม่ค่อยได้
ดูซิมีตัวอะไรดีๆขายบ้าง
พี่ทูเขาให้ของดีมาด้วยตัว secret
ไหนให้แบทเหรอ
ไม่หนู
ขอบ้างดิ
secret ด้วย
ไหนอะ ไหนเขาไม่เห็นมีของอะไรเลยของเขาน้อยจังเลย
เขาให้เข้าบ้านแล้วชั้น2กับชั้น3อ่ะพี่ดูอ่ะ หนูขโมย secret ของ
อ๋อเขาอยู่ชั้นสอง
เขาให้หนู
เฮ้ยตัวน่ารักอ่ะ
secret หนูเอง
รีบไปรีบไปเขาอารักขาแบทอยู่
เอ้าใครมาตีหนูเนี่ย มีคนมาตีหนูอะ
อ่ะไม่ทัน แบท
ไอ้มีคนขโมย
แบท แบทมาล็อกฐานก่อนเร็วเดี๋ยวมีคนมาขโมยลิง
ลิงอูรังอูตัง
เร็วๆหมามิ
กำลัง
เฝ้าฐานให้อยู่ เอ้ามาทำอะไรมีอีกแล้วเนี่ย โอ้ย อุตส่าห์มาเฝ้าฐานให้นะไปล็อกบ้านก่อนเลยไปเอาตัวคืนมาก่อนเลย
ล็อกแล้ว มันล็อกไม่ได้ ละแล้วไงต่อ ขังในบ้านแป๊บนึงแล้วออกไป
เอาแบทแมนมันไม่เอาตัวคืนก่อน
เฮ้ยมีของนี้มาขายขังมันมีไว้ในนั้นก็ดีกว่า
เอ้ยแบทแมนโอ้โห
ของนี้
แล้วออกไม่ได้ด้วยเนี่ย
ของดีมาขายแล้วเป็นตัวบาเลนี่นะคะปูชิน่า 100K ด้วย กำลังเดินเข้าบ้าน
แบทแมนจะมีคนมาขโมยของบ้านแบท
ก็ขโมยไปดิ
เฮ้ยเขาใช้พลังนะลูก
พลังขี้เหม็น
แล้วไม่จะออกยังไงเนี่ย
พลังลากเขา พี่บอสเหรอ หนูซื้อบาเลนี่และคาปูชิโน่มาเป็นเพื่อน หนูซื้อตัวมาเป็นเพื่อนมามีบาเลนี่และคาปูชิน่า
ไม่ออกยังไง ไหน
นี่ตัวผู้หญิงกาแฟอะไรไม่รู้ ซื้อมาเมื่อกี้ห้ามเอาไปนะหนูอุตส่าห์ซื้อมาต้องแพง เอาตัวลิงอูรังอูตังไปใส่เครื่องดีกว่า เอาตัวลิงอูรังอูตัง
แล้วออกไม่ได้สักทีเนี่ย
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปใส่เครื่องก่อนนะ
อย่าแบทแมนมามีฝากนะนะอย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
หนูเอาตัวบาเลนี่นะคะ คาปูชิน่าที่หนูเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ไปใส่เครื่องได้ไหม
ไปสิ
ตัวนี้หนูเอาไปใส่เครื่องมาจากเมื่อกี้
มามีออกไม่ได้อ่ะปิดคลิปแล้วนะลูก
เคปิดไปเลย
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยมีฐานคนเปิดมีฐานคนเปิดมีฐานคนเปิดโอ้โห
สรุปว่ามาขโมยของไม่ได้เลย ภารกิจล้มเหลวจ้า
แต่หนูได้ตัว
ไปแล้ว
secret มาหนึ่งตัว
บายบาย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะแป๊บนึง